ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริโมรุมังงะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ ยี่สิบ หลังจากที่มิดเลสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้ว คาเรลาที่มองดูก็เลยพูดว่า ไม่เลวท่านมิดเลซัง ดวงตาของคาเรลาได้เบิกกว้าง เขาเป็นคนที่ดูแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็คุ้มค่าที่จะชื่นชม แม้ในมุมมองของคาเรลา เพียงแค่ดูการโจมตีขั้นสูง และการป้องกันของปรมาจารย์ที่ตื่นขึ้นมาแล้ว คาเรลาก็ได้รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์มากมาย แต่สำหรับตอนนี้สิ่งสำคัญลำดับแรกคือการจัดการกับปัญหาที่เหลืออยู่ เมื่อมิดเลเอาชนะมุจิกะได้แล้ว ก็ถึงเวลาเปิดฉากการโจมตีเต็มรูปแบบ มันคงจะดีถ้าคาเรลาสามารถเข้าร่วมกับพวกเขาได้ แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะเคลื่อนไหว การโจมตีของเซรานุสนั้นมันร้ายแรงจนถึงตายได้ คาเรลารู้สึกผิดหวังในความไม่เพียงพอของเธอ และวิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็น คาเรลาได้คิดในใจว่าแย่แล้ว ข้อบกพร่องเหล่านี้สร้างปัญหาอย่างมาก นั่นคือความรู้สึกและข้อสรุปที่แท้จริงของคาเรลา ในตอนนี้พลังของเพเลออสได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้จะเป็นเรื่องดีที่มูจิกะพ่ายแพ้ แต่เพเลออสก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน เหตุผลก็คือเธอได้รับพลังของมูจิกะถูกเซรานุสยึดครองโดยตรง ดังนั้นจึงไม่มีการรวบรวมพลังสำหรับเพเลออส อย่างไรก็ตาม เมื่อมูจิกะเสียชีวิตในสนามรบ พลังทั้งหมดของเขาก็ถูกดึงดูดเข้าสู่เพเลออส ด้วยการใช้สิ่งนั้น เพเลออสสามารถทำการฟื้นฟูชีวิตของร่างกายเธอขึ้นมาเองได้ เช่นเดียวกัน นี่คือสาเหตุที่พลังของเพเลออสสร้างความลำบากในสนามรบ ตอนนี้ร่างกายของเพเลออสถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะแบบนักรบ และในมือของเธอมีดาบที่น่ากลัว ด้วยคุณสมบัติและประสบการณ์ของมุจิกะเป็นของตัวเอง ตอนนี้เพเลออสดูเหมือนว่าจะสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้แล้ว จุดอ่อนของเธอดูเหมือนจะหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพูดถึงการช่วงชิงอำนาจของผู้ที่พ่ายแพ้ในสนามรบนี้ ในขณะที่มองดูคาเรลาก็คิดในใจว่า ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับความปรารถนาของท่านริเมโลที่ไม่ต้องการให้มีผู้เสียชีวิต พลังของผู้ที่เสียชีวิตในสนามรบนี้ ไม่ว่ามิตรหรือศัตรูจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเพเลออส วิธีเดียวที่จะทำลายเงื่อนไขดังกล่าวได้ คือการทำลายสิ่งกีดขวางที่ปกคลุมทั่วสนามรบ นั่นคือเป็นไปไม่ได้เลย นี่เป็นเพราะไม่เพียงแต่เจ้าแมลงเซรานุสเท่านั้นที่เป็นแม่ทัพศัตรู แต่แม้แต่เจ้ามารมิลิม ก็ยังพยายามที่จะรักษาบาเรียนี้เอาไว้ ถ้าไม่มี ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็คงจะหายไปนานแล้ว เป้าหมายของเซรานุสคือการยึดครองโลก ไม่ใช่การทำลายมัน เป็นเหตุผลเดียวที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในประเด็นนี้ และการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยใช้บาเรียนั้น มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุนี้ สถานะที่ไร้เทียมทานของเพเลออสจึงถูกสร้างขึ้น มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่มันก็สายเกินไปที่จะตระหนักถึงในตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว ใช่ไหมนะ อย่ารีบร้อนเกินไป ฉันต้องหาทางไปที่จุดต่ำสุดของสิ่งนี้ ไม่มีผู้รอดชีวิตจากแมลงนอกจากราชินีและราชา เว้นแต่จะมีผู้เสียชีวิตจากค่ายพันธมิตร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพลิออสไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นมาได้อีก และแน่นอนว่าโอเบลาและมิดเลย์ได้เข้าใจสถานการณ์อย่างถูกต้อง เช่นเดียวกันกับคาเรลา ดังนั้นพวกเขา พวกเขาจึงไม่สามารถโจมตีด้วยการฆ่าตัวตาย โดยประมาทหรือว่ากลยุทธ์การเสียสละตนเองได้ แนวทางเดียวของการดำเนินการ คือการต่อสู้แบบอดทนต่อไป ซึ่งเป็นวิธีการสร้างความเสียหายแบบเฉื่อยชาและมั่นคง ที่กล่าวว่าเนื่องจากนี้เป็นกลยุทธ์ตั้งแต่ต้น จึงไม่มีใครรู้สึกร้อนใจเป็นพิเศษ แม้ว่าเพเลออสจะแข็งแกร่งขึ้น แต่แผนก็ยังคงเหมือนเดิม และพวกเขาก็ยังคงใช้กลยุทธ์ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่โอเบลาและเกล โดยรอให้เพเลออสหมดแรงลง คาเรลาที่มองดูก็เลยคิดว่าตามที่คาดเอาไว้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ามิดเลซังจะเป็นกำลังเสริมที่ทรงพลัง จะเข้าร่วมการรบ แต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นเลย ค่อนข้างที่จะแย่ลง ในอัตรานี้เราอาจจะพ่ายแพ้ คาเรลารู้สึกถึงวิกฤตอย่างแท้จริง การต่อสู้ระหว่างมิลิมกับเซรานุสนั้น อยู่ในระดับที่แตกต่างกันออกไป และอยู่นอกเหนือสามัญสำนึกของเธอ สิ่งที่คาเรลาต้องคิดในตอนนี้คือการโจมตีเพเลออสอย่างไรก่อนที่เพื่อนของเธอจะถูกฆ่า ไม่มีอะไรที่เด็ดขาด เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่การต่อสู้มีสมดุลอยู่ และสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน แม้แต่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ก็นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ในการต่อสู้ เหมือนเขื่อนแตกจากรูมดเพียงรูเดียว ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น คาเรลาจะต้องทำอะไรสักอย่าง ในตอนนั้นสีหน้าของคาเรลาได้เปลี่ยนไปด้วยความโกรธในขณะที่เธอจ้องมองไปที่แขนขวาที่ไม่ขยับเขยื้อนของเธอ หากเธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในตอนนี้ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องอยู่ที่นี่ กล่าวอีกแง่หนึ่ง มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเหตุผลในการดำรงอยู่ของคาเรลา นั่นเป็นเหตุผลที่คาเรลาร้องขอความแข็งแกร่ง ในขณะนั้น ปืนทองคำของคาเรลาก็ส่องแสงจ้า พร้อมกับเสียงพูดออกมาว่า ในกรณีนี้ ฉันจะให้เธอยืมพลังของฉัน คาเรลาได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน เธอสะดุ้งเป็นครั้งแรกในรอบนาน และวินาทีต่อมา ในขณะที่คาเรลามีการเปลี่ยนแปลง บทก็ตัดมาฝั่งของมิลิม การต่อสู้เป็นครั้งที่สองของตำนาน กำปั้นของมิลิมและเซเลโนตัดผ่านท้องฟ้า สั่นสะเทือนชั้นบรรยากาศและเขย่าโลก มันรุนแรงมากจนแม้แต่ดวงดาวเองก็แตกเป็นเสี่ยงๆแต่นั่นมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลเดียว เซเลนุสและมิลิม ป้องกันสนามรบนี้ด้วย บาเรียหลักชั้นของพวกเขาเอง นี่เป็นเหตุผลที่มิลิมไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ตั้งแต่แรก เธอได้ประเมินผลกระทบของการทำลายล้างของอาเบสของคาเรลา และคำนวณความเสียหายที่การต่อสู้ในครั้งนี้จะก่อให้เกิดกับโลก จากนั้นเธอก็เริ่มทำงานเพื่อปกป้องโลกใบนี้ด้วยบาเรียของเธอเอง มิลิมเป็นทรราช แต่เธอเองก็เป็นคนช่างคิดเช่นกัน แม้จะพูดและทำอะไรตามที่ตนเองต้องการ แต่เบื้องหลัง เธอเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าผลที่ตามมาจากการกระทำของเธอมันคืออะไร นั่นคือมิลิมนาวา จอมมารที่จัดการทั้งสองด้านด้วยเหรียญ ดังนั้นมิลิมจึงได้มอบบทบาทของการอาละวาดให้กับคาเรลา แต่ในไม่ช้า เธอก็ตระหนักว่ามีคนอื่นที่พยายามจะปกป้องโลกใบนี้ แน่นอนคือผู้นำของศัตรู เจ้าแมลงเซรานุสนั่นเอง มิลิมได้คิดในใจว่า หืม ดูเหมือนว่าเขาจะคิดแบบเดียวกันกับฉัน มันค่อนข้างที่จะลำบาก การกระทำของเซรานุสเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแม้แต่มิลิม มันสมเหตุสมผลแล้วที่เขาจะพยายามปกป้องโลกใบนี้ ในฐานะผู้พยายามจะลุกรานโลกนี้ อย่างไรก็ตาม มิลิมไม่ได้เชื่อง่ายๆ ถ้ามันเป็นเพียงแค่บาเรียธรรมดาธรรมดาก็คงจะดี แต่มันได้รับเอฟเฟกต์ที่สะดวกสบายสำหรับศัตรูเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่มิลิมต้องการทำลายล้างมัน แต่นั่นคงจะส่งผลกระทบต่อบาเรียของเธอด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจจะทำให้โลกต้องเสียหายร้ายแรงได้ และมิลิมก็คิดในใจว่า เจ้ามีประสาทที่จะใช้บาเรียของฉัน แม้ว่าจะรู้สึกผิดหวัง แต่เธอเองก็ไม่สามารถขยับตัวได้ เนื่องจากสถานการณ์ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นเรื่องพิสูจน์ว่า หัวหน้าของศัตรูนั้นมีความสามารถ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถอารมณ์เสียได้ แม้แต่มิลิมที่สามารถแก้ปัญหาส่วนใหญ่ด้วยความรุนแรงได้ ก็ยังต้องทำตัวอย่างระมัดระวัง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่อาจจะพอๆกับเธอ ขณะที่รอจังหวะที่เหมาะสมอย่างอดทน ในที่สุดมิลิมก็ได้มาถึง เซรานุสได้เคลื่อนไหว มิลิมพยายามเคลื่อนตัวในทันที แต่มีปัญหาเกิดขึ้น เซรานุสได้สร้างบาเรียอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้มิลิมฝ่าเข้ามาได้ แม้ว่าจะใช้เวลาอยู่เล็กน้อยกว่า สิบ วินาทีในการปลดปล่อยอาวุธ แต่ความล่าช้านั้นเป็นความผิดพลาดที่อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ในที่สุด ผลกระทบเป็นเพียงความสำคัญเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่ามิลิมถูกหลบเลี่ยง เธอรู้สึกเสียใจ แต่ก็ชมเชยจากใจจริง และสาบานอย่างใจเย็นว่าจะช่วยคาเรลา นี่เป็นเพราะเธอได้มาถึงในช่วงวิกฤตของคาเรลาได้ทันเวลาพอดี คาเรลาคงจะตายแล้ว แต่ถึงจะตายก็ไม่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความโกรธของมิลิม เป็นการสงเคราะห์ชาวโลกด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เลวร้ายที่สุดจบลงแล้วสำหรับมิลิม และสิ่งที่เหลืออยู่คือการเอาชนะเจ้าแมลงเซราโนส เธอได้เข้าร่วมสงครามอย่างมีความสุขและเริ่มต่อสู้กับเจ้าแมลงเซราโนส เซราโนสนั้นแข็งแกร่ง เขาได้รับหมัดของมิลิมโดยที่ไม่ลังเล และกระแทกกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง มิลิมยังใช้ท่าหนีก้าวเท้าออกมาและเตะพื้น ทั้งศอกและหัวโขกในท่วงท่าที่ลื่นไหล เซราโนสเองก็ไม่น้อยมิลิม แต่ตอบสนองทันทีด้วยท่าทางที่ประทับใจ นักสู้ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยใช้ร่างกายเป็นอาวุธเท่านั้น นายค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ฉันไม่ได้คาดหวังให้นายติดตามฉันไปมากกว่านี้ แม้ว่าฉันจะไม่ง่ายเลย ที่จะจัดการกับนาย เมื่อเซเลโนสได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่า ฮึไร้สาระ ฉันค่อนข้างที่จะระแวดระวังว่าเธอจะมีพลังมากแค่ไหน ในฐานะลูกสาวของพระผู้สร้าง แต่ฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เซเลโนสได้ตอบสนองต่อคำพูดที่พลิกแพลงของมิลิม ด้วยท่าทีที่โอ้อวด แต่เป็นความจริง เขาไม่ได้ลดการป้องกันลงเลย ในใจของเขาแค่แสดงท่าทีที่หยิ่งยโสต่อมิลิม ด้วยความระมัดระวังที่สุด เซเลโนสเป็นคนที่ระมัดระวัง เห็นได้ชัดจากการที่เขาระวังต่อคำพิพากษาของคาเรลา ความเย่อหยิ่งไม่มีความหมายสำหรับเซเลโนส แม้ว่าตัวเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง แต่เขาก็ไม่เคยมั่นใจเกินไป แก่นแท้ของเซเลโนสคือคนที่ยอมทำทุกอย่างโดยที่ไม่ลดการป้องกันลง ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใครก็ตาม ด้วยเหตุผลดังกล่าว เซเลโนสจึงไม่ได้จำกัดการเฝ้าระวังของเขาเอาไว้ที่มิลิมเพียงผู้เดียว เป็นเรื่องปกติที่เซเลโนสจะพยายามอย่างดีที่สุดอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่กับศัตรูที่ทรงพลัง แต่ยังต่อต้านศัตรูที่อ่อนแออีกด้วย ดังนั้นเซเลโนสจึงได้สร้าง barrier เพื่อชะลอไม่ให้มิลิมเข้าร่วมสนามรบ ในช่วงเวลานั้น เขากำลังจะกำจัดคาเรลาและนำพลังของเธอมาเป็นของตนเอง แต่นั่นมันไม่เกิดขึ้น เพราะพลังในการคำนวณของมิลิมนั่นมากกว่าที่เซเลโนสได้คาดหวังเอาไว้มาก และคาเรล่าเองก็ดื้อรั้นมากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ สำหรับเซเลโนสความล้มเหลวในการเอาชนะคาเรลาเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด ถ้าคาเรลาฟื้นตัวแล้ว และจับมือกับมิลิมคงจะหมดปัญหาแน่ นอกจากนี้หากพวกเขาถูกบังคับให้เข้าร่วมสงครามแห่งความอดทน เธออาจจะใช้คำพิพากษาอีกครั้ง ซึ่งมีข้อกำหนดให้ใช้ได้วันละครั้งเท่านั้น หากเขาได้วิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็น เขาก็ไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้ ดังนั้นเซเลโนสจึงใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนในการสนทนากับมิลิม และเซเลโนสได้คิดในใจว่า มันจะเป็นประโยชน์ถ้าเธอลดการป้องกันลงด้วยสิ่งนี้ แต่ลูกสาวของผู้สร้างจะมีขอบเขตแค่ไหนกันหนา เซเลโนสสงสัยว่ามิลิมจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ในทางกลับกัน มิลิมกลับยิ้มกว้างด้วยท่าทีที่เย่อหยิ่ง พร้อมกับหัวเราะออกมาว่า ว้าฮ่าฮ่า ดังเจ้าพูด ในกรณีนี้ให้ความบันเทิงแก่ข้ามากกว่านี้ ในตอนนี้มิลิมอยู่ในร่างที่แท้จริงของเธอเป็นครั้งแรก เขาสีแดงเข้มที่สวยงาม งอกออกมาจากหน้าผากของมิลิม และเส้นผมสีชมพูแพลทินัมที่น่ารักของเธอ จากด้านหลังของเธอ เธอสยายปีกมังกรของเธอ และสวมชุดเกราะสีดำสนิท ในมือของเธอถือดาบอชูลา ซึ่งกีได้มอบให้กับเธอ เป็นเรื่องยากมากสำหรับมิลิมที่จะใช้อาวุธ ไม่ว่าจะพูดอะไร มิลิมก็ยอมรับเซเลโนสในระดับนั้น เซเลโนสยังตระหนักว่าการกระทำของเขาไม่ได้ผลกับมิลิม ในกรณีนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรักษามันเอาไว้ และมิลิมก็ถามอีกว่า ทำไมเจ้าถึงระมัดระวังมาก ถ้าเจ้าแข็งแกร่งมากมันขี้ขลาดหรอ มิลิมถามเขาด้วยความสงสัย เซเลโนสก็เลยตอบกลับตามที่เขาพอใจ โดยไม่ได้ปิดบังอะไรเลย เฮ้ ความขี้ขลาดคืออะไร ข้ายอมได้รับชัยชนะอย่างคนขี้ขลาด ดีกว่าพ่ายแพ้แก่ศัตรูโดยปราศจากความหวาดกลัว เซเลโนสได้ยืนการว่าเขาไม่มีอะไรจะต้องอับอาย นั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงของเซเลโนส และเขาก็ภูมิใจในความรู้สึกเหล่านั้น และมิลิมก็ตอบว่าชัยชนะที่เจ้าพูด เจ้าต้องการอะไรกันแน่ พอมิลิมถามแบบนี้ เซเลโนสก็ตอบอีกครั้ง เฮ้ เธอเข้าใจแล้ว การเอาชนะพระผู้สร้างเป็นภารกิจของฉัน นั่นคือความตั้งใจจริงของเซเลโนส อันที่จริงแล้วเซเลโนสกำลังคิดถึงเหตุผลของการดำรงอยู่ของตนเองนับตั้งแต่ที่เขาได้รับการตั้งชื่อโดยเวลดานาวา เขาไม่ได้ถูกบดบังด้วยความเคารพต่อพระผู้สร้างอย่างที่เฟลเวเป็น แต่ยังคงพยายามที่คิดว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไป คำตอบที่เขาได้รับคือเหนือยิ่งกว่าผู้สร้างของเขา ร่างกายของเซรานุสเป็นอมตะ ทุกเซลล์ในร่างกายของเขาถูกควบคุมโดยจิตใจของเขาเอง และไม่เพียงแต่สร้างขึ้นมาใหม่ได้ในทันทีเท่านั้น แต่ยังสามารถแพร่เผ่าพันธุ์ได้อีกด้วย เซรานุสไม่ได้รับผลกระทบจากความเจ็บป่วย หรือว่าเจ็บปวดเลย และการดำรงอยู่ของเขาอยู่เหนือความเป็นมาตาย ถึงกระนั้นเขาเองก็ยังสามารถตายได้ หากพลังของเขาได้หมดลง แม้ว่าร่างกายของเขาจะเป็นอมตะ แต่จิตวิญญาณของเขาก็มีขีดจำกัด กล่าวอีกนัยหนึ่ง เซรานุสไม่ได้เป็นอมตะ หากว่าพลังของเขาหมดไป เซรานุสต้องการเหนือกว่าเวลดานาวาในบางจุด เนื่องจากเขาไม่สามารถต้านทานความตายในสถานะปัจจุบันได้ เขาจึงได้มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงร่างกายของตนเองทุกวิถีทาง แม้ว่าจะมีความขี้ขลาดก็ตาม นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเพิ่มจำนวนผู้ใต้บังคับบัญชา โดยที่ไม่ได้ทำงานให้สำเร็จด้วยตนเอง เขาสร้างเพเลออสมาเป็นคู่ชีวิตด้วยความเสี่ยงสูง เขาให้กำเนิดลูก โดยมีนางเป็นมือเป็นเท้า เด็กๆเช่นเดียวกันกับเซราโนสพ่อแม่ของพวกเขาก็แสวงหาความแข็งแกร่งเช่นกัน เซธเซราโนสชอบเป็นพิเศษ และเช่นเดียวกันกับเซราโนสเขาเองก็ขี้ขลาดมาก เขายังแข็งแกร่งและมีไหวพริบ เมื่อสัมผัสได้ถึงความเป็นไปได้ที่น้องชายแรกเกิดของเขาจะคุกคามเขาเอง เขาจึงได้พยายามกำจัดสิ่งนั้นทันที เขายังวางแผนการที่จะกินบุคคลที่เกิดมาเป็นราชินีแห่งยุคต่อไป และยึดครองอำนาจของพวกเขาเป็นของตนเอง ความพยายามนั้นดูเหมือนว่าจะล้มเหลว แต่ไม่มีสิ่งใดที่เซรานุสกังวล เขาได้ปล่อยให้ผู้ลูกๆทำตามที่ตนเองต้องการ ถ้าเซตกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการสรรสร้างองค์ต่อไป นั่นคงจะเป็นโอกาสอันน่ายินดี ไม่ว่าเขาผู้ปกครองหรือเซตลูกชายของเขา ผู้ชนะจะได้รับความยุติธรรม และศตวรรษหน้าจะถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้ชนะ อย่างไรก็ตาม เซรานุสไม่ได้มีความตั้งใจที่จะสละบัลลังก์ของเขา และเขาจะยึดอำนาจของเซตเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้น เซรานุสเข้าใจพลังของเซตได้อย่างแม่นยำ โดยรักษาเขาเอาไว้ และได้รับความไว้วางใจจากเขา ทั้งหมดนี้เพื่อรับประกันชัยชนะของเขาเอง ครั้งนี้เนื่องจากการปรากฏตัวของคาเรลาที่อันตราย เขาจึงสามารถใช้เซตเป็นฐานก้าวข้ามได้อย่างดี เซรานุสเขาพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ เพราะว่าเขาสามารถดึงพลังของเซตไปได้ ตราบใดที่คนแข็งแกร่งอย่างเซรานุสยังคงฉลาดแกมโกงและระแวดระวัง เขาก็ดีพอๆกับคนที่แข็งแกร่ง นั่นคือเหตุผลที่เซรานุสตอบสนองต่อมิลิมโดยที่ไม่ละอายใจ มิลิมตระหนักดีว่าเซรานุสอันตรายกว่าที่คิด เธอรู้สึกว่าหากเซรานุสไม่พ่ายแพ้ณจุดนี้ เขาอาจจะกลายเป็นหายนะที่จัดการไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงได้ตัดสินใจว่าควรจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกำจัดเซรานุส และมิลิมก็เลยกล่าวว่าข้าอยากจะเล่นกับเจ้ามากกว่านี้ แต่น่าเสียดายที่เจ้าอันตรายเกินไป ขออภัย แต่ข้าจะต้องดำเนินอย่างจริงจัง ต่อจากนี้ไปแล้ว ด้วยสีหน้าที่จริงจัง มิลิมจึงได้ประกาศเรื่องนี้กับเซราโนสจากนั้นเธอก็ได้ปลดปล่อยพลังออกมาโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำ เมื่อถึงจุดนี้ แม้แต่เซราโนสก็ไม่อาจยอมเสียเวลาอีกต่อไป เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทุ่มเททุกอย่างที่มี และเซราโนสก็กล่าวว่า น่าขัน ข้าจะจัดการกับเจ้าในฐานะความบันเทิง ก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอด จงแสดงพลังของลูกสาวผู้สร้างออกมาซะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อโลกอีกต่อไป พลังที่ชั่วร้ายที่สะสมเอาไว้ได้ถูกปลดปล่อยออกมา พลังของคู่ต่อสู้ทั้งสองคนเพิ่มขึ้นอย่างมาก และอากาศก็สั่นสะเทือน ตราบเท่าที่ไม่มีช่องว่าง ระหว่างระดับทักษะของพวกเขา การต่อสู้จะยืดเยื้อ หากพวกเขายังปะทะคารมกันอยู่ นี่เป็นความเข้าใจทั่วไป และเป็นเหตุผลที่มิลิมเลือกใช้เวทมนต์พิเศษของเธอ เพื่อทำลายล้างศัตรูในการทำลายล้างระยะสั้น ในการตอบสนองของเซราโนสยังได้ปรับแต่งออร่าการต่อสู้ของเขา การปะทะกันของพลังระดับสูงของมิลิมและเซราโนสพลังงานการต่อสู้ของเซราโนสทำให้เกิดการเผาไหม้ของพลาสมาทั่วอากาศ ผลที่ตามมาเพียงแค่อย่างเดียว ก็ทรงพลังพอที่จะบดขยี้พวกสัตว์ประหลาดที่น่าสงสาร ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แม้แต่จอมมารที่ยิ่งใหญ่กว่า ก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ หากถูกการระเบิดเช่นนี้เข้าไป ห้ามไม่ให้บุคคลที่สามเข้ามาในสนามรบ ซึ่งการระเบิดครั้งใหญ่ดังกล่าวกำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง พวกเขาได้อพยพออกไปนานแล้ว และเฝ้าดูสถานการณ์จากระยะนอกบาเรีย หากพวกเขาหลบหนีช้าไปกว่านี้แม้แต่น้อย ตอนนี้พวกเขาควรจะเป็นอนุวิญญาณไปแล้ว ถึงกระนั้น งานที่แท้จริงก็ยังไม่เริ่มต้นขึ้น แม้ว่าจะมีแรงผลักดันดังกล่าวได้เกิดขึ้นก็ตาม ต่อมามิลิมตะโกนว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุด ดาโกโนวา ละอองแห่งดวงดาว เปล่งประกายระหว่างมือทั้งสองข้างของมิลิม และพลังแห่งการทำลายล้างของนอกโลก ก็เริ่มหมุนวนรอบตัวของพวกเขา มิลิมรวบรวมพลังเอาไว้ และส่งไปที่เซราโนส แม้ว่าคุณจะมีพลังในการบิดเบียนมิติเช่นเดียวกันกับเพเลออส แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรับเอาทุกสิ่งเข้ามา มิลิมได้นึกถึงพลังของทรราช มันเป็นการเคลื่อนไหวที่อุอาจสมกับชื่อของเธอ แต่ในกรณีนี้มิลิมพูดถูก ในการต่อสู้ระหว่างสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ยิ่งการต่อสู้ดำเนินไปนานเท่าไหร่ ความเสียหายก็ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เนื่องจากบาเรียในปัจจุบัน เป็นการผสมผสานพลังระหว่างทั้งมิลิมและเซราโนส มิลิมจึงใช้มันอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมการต่อสู้ ในทางกลับกัน เช่นเดียวกันกับมิลิม เซราโนสก็ได้เรียกเทคนิคพิเศษที่อันตรายถึงชีวิต เพื่อทำลายล้างศัตรู และเซราโนสก็เลยพูดออกมาว่า กลืนกินพวกมันให้หมด ไวรัสเดวาสเตเตอร์ อนุภาคแสงขนาดเล็กแห่งความตายได้ลอยออกมาจากร่างกายของเซราโนสเพื่อเปลี่ยนการความรุนแรงของดาโกโนวา ราวกับว่าพวกเขามีความตั้งใจเป็นของตนเอง พวกมันคือเซลล์ดำที่สร้างขึ้นมาจากร่างกายของเซราโนส เซราโนสที่สามารถจัดการกับสสารที่ได้รับมาจากโลกอื่นได้ตามที่ต้องการ และสามารถทำให้ร่างกายของเขาเองมีขนาดที่เล็กจิ๋วและบุกเข้าไปในร่างกายของศัตรูได้ เซลล์ขนาดเล็กที่จงใจสามารถทะลวงแม้แต่กระทั่งบาเรีย และกลืนกินเป้าหมายจากภายใน และทำให้คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถแม้แต่จะต้านทานเอาไว้ได้ แสงระยิบระยับที่ปลดปล่อยออกมาจากมิลิมตัดกับอนุภาคแห่งความมืดที่ควบคุมโดยเซราโนสเมื่อแสงสว่างขับไล่ความมืด ความมืดกลืนกินแสงสว่าง มันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ช่วงเวลานั้นก็ตึงเครียดจนดูเหมือนว่าไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบทั้งสองฝ่าย มิลิมตั้งใจที่จะเอาชนะอย่างท่วมท้น และเซราโนสก็ตั้งใจที่จะกลืนกินมิลิมด้วยห้องกักขังของเขา ในที่สุดผลของการต่อสู้ก็ถูกเปิดเผย เมื่อแสงสว่างและความมืดมิดได้บรรจบกัน มิลิมก็ยืนอยู่ตรงนั้น อนุภาคขนาดเล็กแห่งความมืดได้เกาะติดตัวร่างกายของมิลิม แต่ถูกจิตคุกคามแห่งจอมมารของมิลิมดับลง มิลิมแม้จะเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่ได้รับอันตราย และสำหรับเซราโนสเขาได้กล่าวออกมาว่า ดังนั้นนี่คือความเจ็บปวด ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรที่ฉันกินไม่ได้ ช่างน่าแปลกที่เขายังคงปลอดภัยจากดาโกโนวาของมิลิม ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยสสารพิเศษที่เรียกว่า ละอองแห่งดวงดาว มันเป็นสสารที่มีพลังทำลายล้างสูง เกินกว่าอนุภาคแห่งวิญญาณ ซึ่งมันมีเพียงมิลิมเท่านั้นที่สามารถควบคุมได้ เว้นแต่จะวิเคราะห์คุณสมบัติของมันได้ มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่เซราโนจะล้มเหลว ในการพยายามที่จะกลืนกินมัน อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ไม่ได้กินมัน เซราโนสก็สามารถป้องกันได้สำเร็จ แม้ว่าความเสียหายบางส่วนจะยังคงอยู่ แต่ก็อยู่ในระดับที่สามารถฟื้นฟูได้เพียงพอ จนถึงจุดที่ไม่มีผลกระทบต่อการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง มิลิมได้รับความอ่อนล้าทางจิตใจ และเซราโนต้องทุกข์ทรมานจากความเหนื่อยล้าทางร่างกาย นั่นเป็นผลลัพธ์เดียวจากการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ เซราโนได้ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว และจ้องมองไปที่มิลิมด้วยสายตาที่สับสน จากนั้นเขาก็คิดกับตนเอง ข้าจะชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ได้จริงหรือไม่ ในฐานะลูกสาวของผู้สร้าง มิลิมนั้นแข็งแกร่ง ว่ากันว่าเธอสืบทอดพลังส่วนใหญ่ของผู้สร้าง แต่ดูเหมือนว่าเธอยังมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวของเธออีกมาก เซรานุสมั่นใจในสิ่งนี้ เพราะเขาเคยเห็นดินแดนแห้งแล้ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มิลิมเคยต่อสู้กับเจ้ามารกีคิมสัน ตามแบบฉบับของเซเลโนสที่ระมัดระวัง เขาทราบดี ดินแดนที่เรียกว่าทะเลทรายแห่งความตาย ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน แต่ก็ยังคงถูกปนเปื้อนด้วยพลังเวทมนต์ที่หนาแน่น พลังของดาโกโนวาของมิลิมนั้นมหาศาลมาก แต่ก็ไม่ได้ปนเปื้อนถึงขนาดนั้น ดังนั้นเขาสันนิษฐานว่ามีบางอย่างที่มากกว่านี้ ความไม่แน่นอนของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทำให้เซเลโนสรู้สึกไม่สบายใจ สำหรับเซเลโนสชัยชนะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาจำเป็นจะต้องได้รับชัยชนะอย่างปลอดภัย และแน่นอน ความเชื่อของเซเลโนสเป็นสิ่งที่แน่นอน และจากความเชื่อนั้น การต่อสู้ต่อไปก็อันตราย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากักพลังเอาไว้ และมิลิมก็ยังเป็นตัวแปรที่ไม่รู้จัก เซเลโนสกำลังพิจารณาที่จะล่าถอยณจุดนี้ หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เซเลโนสต้องตัดสินใจ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า